อืม ขยับ อือหือ ยักษ์ยางครับผม <laughs> เก็บอย่างเงี้ยนาละตัวสองตัวครับก็ได้อยู่นะ เก็บไปเรื่อยๆกว่าจะถึงบ้านก็น่าจะมีถึง ยี่สิบมั้ง <laughs> นี่ก็สิบกว่าแล้วฝากไว้ด้วยครับเนี่ยครับเต็มปากเต็มคำเลยตามกัดอย่างนี้โหดมากเนี่ยครับ โอเคอีกหนึ่งแต้มครับผม สุดยอดมากครับเราลองดูกันต่อ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเหนื่อยวันนี้ทั้งเหนื่อยทั้งมันเลยสุดยอดครับผม